สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel มาอ่านข้อความนี้กัน โอ้ยใครจะดูหนังบ้านๆนึกว่าถ่าย MV เพลงนางเอกแม่งถักเปียหน้าแก่ๆไม่อายเด็กเลยไอแอดหน้าแบนนี่ก็บ่นพล่าเหมือนลิเก นะ ว่ากันไปครับ ไม่โกรธ ตามสบาย เอาที่ คุณมึงสบายใจเลยครับนะ เพราะอะไรฮะ มันไม่มีหน้า เข้ามาด่า เข้ามาแขวะ เข้ามาปั่นเนี่ย ไม่มีหน้า ไม่ต้องมาสนใจ แต่จะพูดให้ฟังนะครับ คุณเนี่ย มีสิทธิ์ ที่จะคอมเมนต์ จะบวกจะลบ มันออกมาจากตัวคุณ คนอื่นเนี่ยที่เขามาเห็นข้อความคุณเนี่ย เขาก็ตัดสินได้ว่าคุณเนี่ย คือไอ้ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน ไอ้คนไม่มีการศึกษา ไอ้คนวิเคราะห์คนแบบไม่มีมารยาทนะครับ เพราะว่ากูหน้าแบนเนี่ยนะ มึงช่วยเอาหน้าจริงมึงออกมา เอาหน้าจริงมึงออกมานะครับ อย่าเก่งแต่ในกะลา อย่าเก่งแต่ที่ลับๆเพราะเห็นเนี่ยคือเป็นตัวสีน้ำเงิน ไม่ตัวน้ำเงินก็ตัวการ์ตูนมีแค่นี้ แล้วก็คอมเมนต์ ลบๆง่ายไปเปล่า ดูง่ายไปไหม แล้วคุณไปว่าเขาเนี่ยนะ ว่าหนังบ้านๆอ้าวก็บ้านๆมันไม่ใช่หนังระดับโลก นะครับ มันเป็นหนังบ้านๆนึกว่าถ่าย MV เพลงนะ ก็ต้องดูผลงานออกมาก่อน อันเนี้ยมันเป็น behind the screen นะครับ behind the screen behind the scene เบื้องหลังฉากหลัง สกรีนแปลว่าฉากนะครับ behind the scene ก็คือ เบื้องหลังการทำงาน ยังทำกันไม่จบไม่สิ้นนะครับ ยังไม่ได้ส่งออกยังไม่ได้มี teaser หรือยังไม่ได้ตัดอะไรให้มันแบบ ครบทุกอย่างเพียงแต่ปิดกองเป็นที่เรียบร้อยก็แค่นั้นแต่ก็มาด่วนสรุปว่า นึกว่าถ่าย MV เพลงนางเอกแม่งถักเปียหน้าแก่วิจารณ์กันไปนะครับ แพรวพราวเขาไม่โกรธหรอก เพราะว่าตัวจริงเขาสวย ถ้าไม่สวย คนเก่าก็จะเอาเหรอ ถูกไหม ก็เวลารักกันก็รักกันหวานหวานกันดี แต่เวลาเลิกกันเนี่ย รู้สึกว่าทางศิลปินเขาจบแล้วนะ เขาตกลงปรงใจเขาอยู่กันในสถานะมิตรภาพที่ดีต่อกัน มีความเป็นพ่อเป็นแม่ที่จะทำทุกอย่างเพื่อลูก แต่ไอ้แฟนบางคนเนี่ยไอ้แฟนคลับหรือไอ้แฟนโขกเนี่ย ก็ยังไม่จบ ก็ยังจะปั่นกันต่อไปนะ ไม่จบไม่สิ้น เนี่ยล่าสุด แอดิวก็โดนละนะครับ ไอแอดหน้าแบนนี่ก็บ่นพล่าเหมือนลิเก ก็กูชอบลิเกอ่ะทำไมอ่ะแม่กูชอบลิเกอ่ะ บ้านกูชอบลิเกอ่ะ ทำไมอ่ะมีปัญหาอะไรปะ กูจะบ่นจะอะไรมันก็บ่นในพื้นที่กูปะล่ะ ไปบ่นบนหัวมึงหรือไง หรือยังไงครับ ไม่เคยทำร้ายใครนะไม่เคยว่าร้ายใครนะแต่บางครั้งเนี่ยคุณจะพิมพ์จะคอมเมนต์อะไรมา บางครั้งเนี่ยนะมันส่อสันดานมันส่อในเรื่องของการ อบรมสั่งสอนของ โคตรเหง้าของคุณตระกูลของคุณนะ คุณมาคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ยคนอื่นเขามองไม่ดีนะครับถ้ายิ่งเป็นคอมเมนต์ที่ ลบๆเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังอีกรอบแล้วลองวิเคราะห์กันดูนะครับโอ้ยใครจะดูหนังบ้านๆนึกว่าถ่าย MV เพลงนางเอกแม่งถักเปียหน้าแก่ๆไม่อายเด็กเลยไอแอดหน้าแบนนี่ก็บ่นพล่าเหมือนลิเก โอเคก็ว่าเขาถักเปียหน้าแก่ๆ เขาก็แก่เหมือนแม่มึงแหละนะครับ อีกหน่อยเขาก็แก่เหมือนแม่มึงแหละเพราะอะไรฮะ เพราะคนเรามันหนีความแก่ไม่พ้น มึงก็แก่ ไอ้คนว่าเนี่ยก็แก่ มันไม่มีใครหนีความแก่พ้นครับนะ แล้วมึงก็ไม่ได้วิเศษวิโสมาจากไหนมึงไม่ได้เกิดมาเพราะพระพุทธเจ้า ฉะนั้น อย่าไปหาใส่ว่าร้ายเขาแบบนั้น ถ้าจะชมเขาก็ชมดีๆนะครับอย่าไปบูลลี่เขา บูลลี่หน้าตาเขาอะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องเม้น ถ้าชอบก็ชื่นชม ให้กำลังใจศิลปินไป ถ้าไม่โอเคหรือรู้สึกเกลียดอิจฉาเขา มันทนไม่ไหวนะครับ ก็เอาหน้าจุ่มไปบนตุ่มเนี่ยแหละนะจุ่มไปในตุ่มเนี่ยแหละแล้วก็กรี๊ดออกมาดังๆนะครับ หรือไม่ก็ ถ้าว่างมากนะครับ ว่างมากก็ ไป นอนกลิ้งให้รถ10ล้อทับเล่น ก็ดีเหมือนกันเนาะ ไปนอนกลิ้งให้รถ10ล้อทับเล่น นะครับไม่รู้ว่าตายหรือเปล่า ก็ต้องลองดูเนาะอันนี้แค่แนะนำเฉยๆนะครับ เพราะคนอิจฉามันเยอะไงบนโลกเนี้ย มันมีแต่คนอิจฉาริษยามันมีแต่คนไม่อยากให้ใครได้ดีสังเกตไหมเวลาเราโพสต์ความสำเร็จหรือเราทำอะไร ที่อยากจะอวดความสำเร็จหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยอะไรที่มันเป็นความฟินความสำเร็จความจิ้นความสุขความอะไร ก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะมีคนที่ไม่ชอบหรือพวก โรคจิตหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นจิตอ่อนๆนะครับ จิตอ่อนๆที่ ไม่ รู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปคอมเมนต์กัดเขาว่าเขาโดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรให้คุณเลย คุณไม่ใช่ญาติเขาคุณไม่ใช่พี่น้องเขาไม่ใช่ครอบครัวเขา คุณไปว่าเขาขนาดนี้ เหมือนคุณไปสนิทกับเขาไปรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงเพียงแค่ว่าเขาแค่โชว์ด้านหนึ่งให้คุณดูเท่านั้นแหละ ที่เขาเห็น นะครับกันทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ย มันเพียงแค่ด้านหนึ่งของ ศิลปินที่เขาอยากจะโชว์จุดใดจุดหนึ่งให้พวกคุณได้ดูฉะนั้นเนี่ยมันยังมีอีกหลายจุดอีกหลาย part ของชีวิตที่เขาไม่ได้เอาด้านนั้นออกมาให้คุณดูนะครับ ไม่มีใครบ้าหรอก ที่ติดไลฟ์แล้วก็มานั่งไลฟ์สด24ชั่วโมง life story ชีวิตให้กับคนอื่นได้ดูกันหรอก มันบ้า เขาเอาแค่กิมมิคเล็กๆศิลปินเนี่ยเวลาเขาถ่ายทอดชีวิตเนี่ย เขาเอาแค่ด้านใดด้านหนึ่ง ให้ดู เหมือนกับเอาด้านความน่ารักอย่างแพรวซันเนี่ยส่งไปให้คนดูได้เสพได้เห็นได้ฮิวใจกันแต่ไอ้พวกที่คิดไม่ดีไอ้พวกที่มันไม่ฮิวใจมันมีอคติในการดูอ่ะมันก็จะดูแบบ อะไรอ่ะ อิจฉาไม่ชอบแบบคนอะไรเป็นแบบนี้แล้วถักปงถักเปียแล้วก็ดูหน้าแก่มากๆแล้วก็โอ้โหอะไรเล่น MV กันถ่าย MV ดูแบบบ้านๆมากๆเลยไม่อายเด็กมันหรือไงแก่ขนาดนี้ถักเปียขนาดนี้ไอแอดดิวเนี่ยมันก็หน้าแบนเนี่ย ก็บนผ้าเหมือนลิเกนะครับ ถึงไม่ได้เอ่ยชื่อผมแต่มันก็อยู่ในช่องผม พื้นที่ผมมันก็มีแอดเดียวนั่นแหละจะมีแอดไหนนะฮะ แล้วผมเป็นคนหน้าบานด้วยนะครับผมเป็นคนหน้ากลมหน้าบานด้วยนะมันพูดถูก แต่กูหน้าบานเนี่ย กูก็ยังมีหน้าให้โชว์นะ แต่มึงไม่มีหน้าให้โชว์เลย มึงไม่ใช่มนุษย์ไงมึงเป็นพวกอวตาร แล้วกูกำลังต่อกรกับอวตารอยู่ตอนเนี้ยกูกำลังด่าอวตารอยู่ มึงมันไม่มีตัวตนมึงมันพวกขึ้นใต้น้ำทำลายชีวิตศิลปิน มึงไม่ควรอยู่ บนสังคมเลยนะบอกจริงๆบอกตรงๆเลย นะครับ เพราะถ้ามีคนอย่างมึงประมาณ 1,000 คนเนี่ย ว่าศิลปินอกแตกตายอะฮะบอกเลยพลังลบมาเต็มนะครับ เอาตรงๆเลยนะถ้าคุณไม่ชอบเขาคุณก็ไม่ต้องไปยุ่ง ต่างคนต่างอยู่มารยาทเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ เขาจึงรณรงค์ให้คนเนี่ยได้รับการศึกษาเท่าเทียมกันบางครั้งเนี่ยไอ้คนเม้นเนี่ยอยู่ตรงไหนล่ะ อยู่บ้านนอกหรือเปล่า บ้านนอกเนี่ยบางคนเขาก็ยังมีการศึกษาดีเพราะเขาแค่อยู่บ้านนอก แต่ไอ้คนที่อยู่บ้านนอกบางคนเนี่ย มันไม่ได้รับการศึกษาโดยกำเนิดนะโดยรากเหง้าของมันมันก็เลยทำให้ตัวมันเองเนี่ยมีปม ว่ามันไม่ได้ มีดีเหมือนคนอื่นมันก็เลยเกิดความอิจฉา นะครับเห็นคนอื่นได้ดีมันก็เลยอยากจะแอคทีฟตัวเองโดยการกดคนอื่นให้ต่ำลงเพื่อให้ตัวเองสูงขึ้นพอตัวเองสูงขึ้น ก็ไม่เห็นอยากให้ใครได้ดีไม่เห็นอยากให้ใครรักกันไม่ชอบให้ใคร มีความสุขหรือประสบความสำเร็จมันก็เลยต้องแสดงพฤติกรรมแบบนี้ออกมาเขาเรียกว่าคนมีปม ไม่เป็นไรครับให้อภัย ให้อภัยเหอะนะ เป็นข้อความที่เรารู้สึกว่าให้อภัยและเรารู้สึกสงสารเขานะที่ เขาได้แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวพฤติกรรมที่ไม่น่ารักออกมาให้สังคม สาธารณชนได้เห็นนะครับทุกคนเนี่ยเข้ามาดูเลยนะเข้ามาดูข้อความนี้เลยแล้ววิเคราะห์กันว่า คนที่เม้นแบบเนี้ย คือไม่ให้เกียรติศิลปินแล้วก็ยังทำลายศิลปิน นะครับ ถามว่าข้อความเนี้ย ควรให้ค่าไหม ไม่ควรให้ค่าครับเพราะมันเป็นข้อความกะโหลกกะลาศิลปินเขาเห็นปุ๊บเนี่ยเขาเลื่อนผ่านเลยแต่ที่แอดดิวเอามาชี้แจงเอามาเล่าข่าวเพราะว่าหนึ่งเลย คือจะมา วิเคราะห์ในเรื่องของคำพูดในเรื่องของ คอมเมนต์นะฮะว่าสิ่งที่คอมเมนต์ออกไปแบบนั้นน่ะ มันอาจจะดูไม่แรงนะครับ ถามว่าแรงไหมไม่แรงนะสำหรับแอดว่าไม่แรงนะครับ เพราะว่าเหมือนกับเด็กปัญญาอ่อนพิมพ์นะไม่แรงครับ แต่แค่มีความรู้สึกว่า ผู้ปกครอง ทำไมปล่อยให้เด็ก มาใช้ คำพูดแบบนี้ มาพิมพ์อะไรแบบนี้ซึ่งมันทำให้เด็กคนนี้โตไป จะเป็นคนที่นิสัยไม่ดีแล้วเที่ยวไปกัดคนอื่นไปเม้นคนอื่นแบบนี้ต่อไปเพราะไม่มีการยับยั้งหรือไม่มีการสอนสั่ง หรือน้องไม่มีผู้ใหญ่คอยบอกคอยสอน ถ้าเป็นดาราก็เปรียบเสมือนกุนซือคอยอยู่ข้างๆแล้วคอยบอก เที่ยวไล่คอมเมนต์ไปทั่วนะครับเขาคอมเมนต์ได้ขนาดนี้เขาก็พูดได้นะก็เปรียบเสมือน วงการเมาส์มอย เขาไม่ชอบแพรวพราวซันเขาก็เลย เม้นมาแบบเนี้ย ถ้าคนชอบอ่ะ เขาจะเม้นแบบอื่น เขาจะเม้นว่าทำไมถักเปียน่ารักจังแพรวพราวดูกระชากวัยไปเลยทำไมแบบแต่งตัวได้ mix and match น้องซันน่ารักมากๆเลยสวมชุดแบบนี้ถ่าย MV เหนื่อยหรือเปล่า MV ขอให้ออกมาปังๆเป็นกำลังใจให้นะถึง จะเป็นมือใหม่ก็ยังให้กำลังใจกันไปเพราะเรายังไม่ได้เห็นผลงานเราก็ต้อง เชียร์กันต่อไปและลุ้นว่าผลงานจะออกเป็นอย่างไรนี่คือการเชียร์การ support นะครับ แต่นี่แม่งลามปามไง ลามปาม นึกว่าถ่าย MV เพลงนางเอกแม่งถักเปียหน้าแก่ๆไม่อายเด็กเลย ประมาณว่าน้องซันเป็นเด็กอะไรประมาณเนี้ยน้องซันเขาโตแล้ว ความคิดวุฒิภาวะ กูว่าเขาดีกว่ามึงอีกนะ ไอแอดเนี่ยหน้าแบนนี่ก็บ่นปล้าเหมือนลิเก นะครับ กูไปร้องลิเกบนหัวมึงเหรอหรือยังไง กูยังไม่ได้ร้องลิเกเลยนะกูพูดกูเล่าข่าว กูเล่าข่าวครับ แล้วข่าวของกูเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์กูส่งเสริมศิลปิน กูให้ความรักกับศิลปินของกูที่กูรักนะครับกูไม่เคยทำร้ายศิลปิน แล้วกูก็เอาสิ่งที่มึงพิมพ์มาเนี่ย มาให้ประชาชนเขาเห็นแล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์ว่าสิ่งที่มึงทำมันถูกต้องหรือเปล่า อะไรที่มึงทำแล้วมันรู้สึกว่าไม่ดี นะครับมึงควรแก้ไขแต่ถ้ามึงภูมิใจกับสิ่งที่มึงทำและมึงคิดว่าข้อความแบบเนี้ย ที่กูจะ จารึกอยู่ตรงข้างหน้าให้มึงเห็นมึงเข้ามาดูเนี่ยคิดว่าดีแล้ว มึงทำต่อไปมึงก็ทำไปไม่มีใครห้าม เพราะมันเป็นตัวของมึง คนเรามันจะพัฒนาตัวเองได้มันต้องขึ้นอยู่กับการยอมรับความผิดพลาดของตัวเองและแก้ไขตัวเองเพื่อไม่ให้ไปก่อสันดานที่ไม่ดีกับคนอื่นนะครับ นี่คือพฤติกรรมก้าวร้าวไม่ว่าคุณจะป่วยเป็นจิตเวชหรือคุณไม่ได้รับยาหรือคุณมีปมมีปัญหาทางครอบครัวหรือครอบครัวไม่ได้สั่งสอน คุณก็ต้องรู้จักที่จะ เปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ดีนะครับ ไม่ควรทำแบบนี้นะอย่าไปหาว่าเขา อย่าไปหาพิมพ์อะไรแบบนี้ใส่เขา มันดูแล้วมันเหมือนเด็กปัญญาอ่อนเนาะเหมือนเด็ก จริงๆเด็กป.1 ป.2 เขาก็ยังมีความคิดที่ดีกว่านี้นะ อันนี้มัน เรียกว่าอาจจะเป็นป่วยหรือเปล่าป่วยหรืออาจจะเป็น ปมทางจิตอะไรบางอย่างหรือเปล่าทำให้เขาเนี่ยมีความที่รู้สึกไม่ชอบ อะไรที่มันแบบ ไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง บอกเลยนะครับว่า 90% ทุกคนเห็นแพรวพราวสวยหมด สวยน่ารักถักเปียก็ดูดีอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยเขาดูแลตัวเองได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะ เพราะบางคนที่แม่งไปด่าเขาเนี่ย กูเห็นเนี่ยกูส่องคุณภาพชีวิตพวกมึงแต่ละคนเนี่ย ยังไม่ดีเท่าเขาเลย เขามีเป็นร้อยร้อยล้านพวกมึงแดกมาม่ากันอยู่เลยอันนี้ไม่ได้ดูถูกนะแต่กูจะพูดในส่วนที่กูเห็นเวลาพวกมึงไปด่าเขาในทางที่ไม่ดีอ่ะพวกมึงบางคนน่ะไม่ใช่พวกมึงทั้งหลายพวกมึงบางคนกับพวกมึงทั้งหลายเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับพวกมึงทั้งหลายคือกูว่าหมดแต่พวกมึงบางคนคือ มึงบางตัวมึงบางคน คิดไม่ดี บางคนที่ทำลายบางคนที่ จ้องจะกัดเป็นคลื่นใต้น้ำ บางคนมีปมบางคนป่วย บางคนไม่ชอบ บางคนเกลียด ไม่ชอบมึงก็ติดตามเขายังก็จะหลวด 5G เลยห่าเอ้ยนะครับ มึงไม่ชอบเขามึงก็ปล่อยผ่านสิ มึงก็เดินออกไปสิ ต่างคนต่างอยู่สิ มึงจะชอบบิ๊กฟินแลนด์มึงจะชอบโตเกียวก็เรื่องของมึง นะครับ โตเกียวมิวสิก เขาก็มีมาตรฐานของเขา มีคุณภาพบิ๊กเขาก็เก่งเขาก็เอาแฟนคลับ control แฟนคลับเขาอยู่แฟนคลับเขาจะรักเขาจะหลง ก็เรื่องของเขาแต่มึงอย่ามาละลาน มึงอย่ามาหมารอบกัดสิ มึงอยู่ในกรงมึงอยู่ในรั้วของมึงมึงอย่ามา กัดเขาทำไมอะนะใครปล่อยมึงมาเนี่ย มึงเป็นคนรับใช้ใครเนี่ยฮะ ไม่มีใครสวมปลอกคอมึงเหรอหรือยังไงครับ ไม่โอเคนะแบบนี้คือคุณอย่ามาทำอะไรแบบนี้นะ คุณไม่ชอบคุณไม่ควรมาคอมเมนต์ถึงแพรวพราว กับน้องซันเนาะ น้องซันก็ถ่าย MV เขาจะถ่ายละครสั้นหรือจะถ่ายอะไรเนี่ย ให้กำลังใจเขานะครับให้กำลังใจเขาดีที่สุด คุณต้องให้กำลังใจคุณต้องส่งเสริมเขาสิ คุณไม่ชอบเขาถ้าคุณเข้ามาเม้นคุณให้กำลังใจเขา คุณไม่ต้องไปวิจารณ์หน้าตาเขาไม่ต้องไปวิจารณ์ทำนายทายทัก เกี่ยวกับเรื่องหน้าตาเรื่องความแก่อะไรของเขาเพราะว่าอนาคตเขาก็แก่เหมือนแม่มึงครับ เพศหญิงครับ เพศแม่มึงครับ มึงให้เกียรติเขาหน่อยครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ใครเห็นด้วยกับ EP นี้ก็พิมพ์ 2 มาแล้วกันนะครับ วันนี้ก็รู้สึก ไม่ค่อยโอเคกับคอมเมนต์นี้เนาะเหมือนกับว่าพลังลบเต็มๆเลยนะครับ แล้วเวลาเราเล่าข่าวเนี่ยเราก็จะไม่ค่อย happy นะครับ นะโอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ